สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวคู่นะผมหลังจากใช้งานในตัวตระกูลแท็บเล็ตที่พีบอกเลยว่าเป็นตระกูลแท็บเล็ตที่ราคาสุดคุ้มมากครับ แบตอึดเล่นเกมดีในการใช้งานต่างๆครับ หน้าจอใหญ่หน้าจอทัชดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมกับตระกูลแท็บเล็ตของ BMAX ผมวันนี้พี่จะมาผมในการรีวิวคู่กับตัวทั้ง 2 ตัวในปี 23 กับแท็บเล็ตที่วางจำหน่ายของตัว BMAX Official ผม พี่สั่งซื้อมาจาก BMAX Official ผม ราคาบอกเลยว่าถ้าเรากดโค้ดส่วนลดนะผมในการสั่งซื้อกับเจ้าตัว BMAX i11 Plus ตัวนี้ผมกับหน้าจอที่เป็นหน้าจอ 10.4 นิ้วครับ เป็นหน้าจอแบบ 2K ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสีสันของหน้าจอเป็น in-color ครับ สีสันคือสวยจริงครับ แรม8 จิกครับผม ROM 256 เพียงพอมากในการใช้งานครับ พี่สั่งซื้อมาจากร้านค้าของตัว BMAX Official ผมบอกเลยว่า ตัวนี้เป็นของแท้ประกันศูนย์ไทยแน่นอนครับ เพื่อนลองไปกดดูนะครับ บอกเลยว่าในการสั่งซื้อส่งเร็วมากที่พี่ไปกดสั่งซื้อมากับราคาถ้าเรามีโค้ดดีครับ ราคา 4,000 กว่าบาทครับ บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใส่ซิมได้เล่นเกมดี คุ้มค่าคุ้มราคามากครับ หน้าจอ 2K เลยนะตัวนี้ในการใช้งานครับ บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตตัวนี้สเปคคืออัพจากตัวรุ่นน้องที่เป็นแบบ ตัว i10 Pro นะครับผมตัวนี้คือ BMAX i10 Pro นะครับในการใช้งาน ตัวนี้ผมเป็น Android เวอร์ชัน10 ความบางตัวนี้ครับผม 7.5 มิลลิเมตร Android เวอร์ชัน13 แบต 7,500 มิลลิแอมป์ครับผมตัวนี้ Fast Charge 18 วัตต์อุปกรณ์ในกล่องแถมให้เราครบในการใช้งานครับ ติดฟิล์มมาจากโรงงานไม่ให้เราถือว่า แท็บเล็ตตัวนี้มันเพียงพอมากในการใช้งานครับ กล้อง 13 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้านครับสำหรับตัวนี้นะในการใช้งานครับเดี๋ยวพี่จะขอพูดถึงสเปคกับอีกรุ่นหนึ่งที่ราคา rate นะผมบอกเลยว่า rate 3,000 พีพูดเลยว่าถ้าเรามีโค้ดผมวันที่ 12 M2 วันนี้ มันจะมีการลดราคาประมาณสัก 3,000 3,000หรือว่า 2,800 2,890 บางคนกดได้ เป็นแท็บเล็ตที่ใส่ซิมได้รองรับคลื่น 4G ทั้งคู่รองรับคลื่น 4G เหมือนกันทุกประการครับ ตัวนี้ผมใช้ตัว Unisoc T606 ทั้งคู่เล่นเกมถือว่าโอเคมากครับ ROV ปรับได้ 60 เฟรมทั้งคู่เลยในการใช้งานครับ บอกเลยว่าเป็นตัวแท็บเล็ตที่เกินคำว่าคุ้มจริงครับ ในการใช้งานตัวนี้ครับ พี่ขอทำการเข้าไปยังตัว หน้าจอให้ดูว่าหน้าจอ in-color ครับ มันจะมีคุณสมบัติหนึ่งคือในการ touch ในการกดครับ มันจะมีความ smooth มากในการใช้งานครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ 10.1 นิ้วครับ เป็นแบบ IPS ครับผมตัวนี้หน้าจอ 10.4 นิ้วครับ เป็นแบบ IPS แบบ 2K ครับ บอกเลยว่าสีสันตัวนี้หน้าจอถือว่าสวยงามมากเลยครับผมในการใช้งานกับตัวแท็บเล็ตตัวนี้ครับ สเปคของตัวนี้ครับ ก็เป็นสเปคที่จัดเต็มจริงนะ ในการใช้งานพี่ใช้งานมาบอกเลยว่าเป็นสเปคที่หายห่วงมากครับแรมตัวนี้ผม4จิก ROM 128 ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ในการใช้ตัว ทั้งคู่สามารถเพิ่มตัว micro SD card ด้วยผม1เทราไบต์นะในการใช้งานความบางตัวนี้ผม 7.6 มิลลิเมตรผมแบตตัวนี้ 7,000 มิลลิแอมครับ fast charge ในการใช้งานก็สามารถรับ 18 วัตต์เลยครับ Android ทั้งคู่เป็น Android เวอร์ชัน13 นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ touch ดีมาก touch ดีจริงครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบ HD Plus ครับ ถือว่าสีสันก็เพียงพอมากในการใช้งานนะครับ นี่ครับ ความบางครับ อันนี้บาง 7.5 อันนี้บาง 7.6 ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ราคา rate ประมาณสัก 3,000 4,000 ความบางคือกินขาดมากครับในการใช้งาน อันนี้บริเวณด้านหลังครับให้ดูว่าเทียบให้ดูเลยว่าเฮ้ยตำแหน่งกล้องมันเป็นไงบ้างของทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ผมเห็นไหมว่าด้านหลังครับ คือมันสวยจริงนะนี่ครับดีไซน์ทั้งคู่ก็เป็นดีไซน์แบบเรียบๆโลโก้ด้านหลังเขียนว่า BMAX สวยจริง คือเป็นการดีไซน์ที่สำหรับพีประทับใจมากครับนี่ครับดีไซน์ตรงกล้อง ทั้งคู่สำหรับ BMAX i10 Pro กับ BMAX i11 Plus ครับตัวนี้กินขาดครับในเรื่องการดีไซน์ครับ ปุ่มต่างก็เหมือนกันครับ มีปุ่มรีเซ็ตปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงครับ ปุ่ม power หรือว่าปุ่มตัวที่ปิดเปิดเครื่องครับลำโพง 2 ตัวเหมือนกัน ตำแหน่งก็ใกล้เคียงกันครับพอร์ต Type C ลำโพง 2 ตัวในการขับเสียงออกมา ถือว่าสุดยอดมากครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ in core เป็นแบบ IPS เหมือนกันทุกประการครับ ตัว CPU ก็เป็น CPU เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น CPU Unisoc T606 เล่นเกม RoV ความลื่นไหลครับผมไม่ได้แตกต่างกันมากในการใช้งานนะครับ นี่ คือการ touch ให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างสำหรับคนที่ต้องการว่ามันเป็นไงบ้างในการ touch เรารับขึ้น Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 เหมือนกันเลยนะครับ นี่ อันนี้การ touch นะครับ สำหรับพีก็เพียงพอครับผม เวลาเคลียร์แอปแล้วก็สามารถเคลียร์แอปได้ปุ๊บนี่ครับเคลียร์แอปได้ แล้วก็แล้วผมสามารถโคลนแอป หรือว่าในการใช้งานทั่วไปในการแยกแอป แล้วก็สามารถแยกได้ผมตัวอย่างเช่นผมเปิด YouTube นี่ เห็นไหมครับว่ามันก็เลื่อนไหลครับผมในการเปิด YouTube ก็เพียงพอมากครับนี่ครับอย่างเช่นพี่จะเปิด YouTube ครับผมในการดูฟังเพลงแล้วกันเนาะนี่ครับพี่ก็เปิดปุ๊บ นี่อันนี้ฟังเพลงนะครับ พี่ก็เปิดปุ๊บเห็นไหมครับว่าการไหลลื่นของหน้าจอคือมันไหลลื่นจริงครับนี่ครับอันนี้พี่จะเปิดนะผมในการเปิด YouTube พี่จะขอแยกครับผมแยกหน้าจอปุ๊บนี่ครับมันก็สามารถแบ่งหน้าจอได้2หน้าจอในการใช้งานครับตั้งค่าปุ๊บนี่เรียบร้อยเห็นไหมว่ามันก็สมมติความไหลลื่นก็พอๆกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากในการใช้งานครับนี่แล้วก็สามารถผมข้อดีของตัวนี้คือมันปรับได้คือมันเป็นแนวแบบนี้ครับคือบางยี่ห้อผมมันจะผ่าครึ่งในการแบ่งแต่ 2 ตัวนี้ครับผมมันแบ่งก็คือมันใช้งานคือล่างกับบนเลย ซึ่งตอบโจทย์มากครับในการใช้งานตัวนี้ถือว่า work ครับมาดูครับผมลำโพงเป็นไงบ้างเนาะเปิดเสียงสุดเลย อันนี้ลำโพงครับผมให้ดูเรื่องลำโพง นี่เปิดเสียงสุดเลย เปิดดูนะผมว่าลำโพงเป็นไงบ้าง นี่ครับลำโพงก็ถือว่าไม่ได้ดีมากแต่ก็พอใช้งานได้นะผมสำหรับตัวลำโพงตัวนี้ อันนี้ BMAX i11 Plus นะครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's
เอาตรงๆนะครับผมเสียงย่านความถี่ถือว่าเกินคุ้มในราคานี้ครับผมเสียงเบสเสียงกลางถือว่าพอใช้งานได้ก็สำหรับพีมันก็เพียงพอลำโพง2ตัวทั้งคู่นี้ก็ขับเสียงออกมาครับราคา rate ไม่เกิน 5,000 น่ะ rate 4,000 rate 3,000 ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดครับใส่ซิม 4G ได้ของคู่ รองรับตัว Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 ในการใช้งานก็เพียงพอครับนี่ครับอันนี้ในการรองรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับเหมือนกันครับปึ๊บให้ดูปึ๊บนี่ครับ Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 ก็รองรับผมอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อบลูทูธอะไรครบแบตก็มีให้เราในการใช้งานเพียงพอมากนี่ครับ ขยายหน่วยความจำก็มีครับผมในการใช้งานเกี่ยวกับแท็บเล็ตเห็นไหมครับว่าตัวนี้ผมตัว CPU ก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับแล้วก็เวอร์ชัน Android 13 ตัวนี้เพิ่มแรมพาร์ทได้อีก4บวก4เป็น8จิกอันนี้เป็น16จิกถือว่าสุดยอดมากครับผม สำหรับพีเพียงพอในการใช้งานตัวนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่เกินคำว่าคุ้มจริงครับต่อไปพี่จะพูดเรื่องเกมว่าเฮ้ยหลังจากลองมาแล้วเกมมันเป็นไงบ้างในการใช้งานครับตัวนี้ผมแนะนำว่าเก็บใช่ไหมครับปรับกลางๆอย่าปรับสูงสุดนะครับผมปรับต่ำๆมันก็เพียงพอมากในการใช้งานครับอย่าหาทำในการปรับสูงสุดถามว่าปรับสูงสุดได้ไหมปรับได้แต่พี่ว่าปรับต่ำๆปรับค่า default ของมันเดิมๆกับ Unisoc T606 มันเป็นอะไรที่เหมาะสมนะครับ RV ปรับได้เป็นสูงสุด60 เฟรมถือว่าสุดยอดแต่นะว่าให้ปรับแค่30 เฟรมก็เพียงพอมากในการใช้งานกับทั้ง 2 รุ่นนี้ครับ เพราะว่า CPU Unisoc T606 มันเหมาะกับการปรับแค่ 30 เฟรมก็เพียงพอในกระทัดของหน้าจอครับ มันเป็นหน้าจอแบบ in-core ครับ ดังนั้นมันลื่นอยู่แล้วในการใช้งานครับ แล้วก็เกม Free Fire Max ครับ ทั้งคู่มันก็ในการใช้งานก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ปรับสูงสุดเล่นเกมไหลลื่นจริงครับ ตัว PUBG Mobile ในการใช้งานตัวนี้ก็เพียงพอครับ ปรับขั้นต่ำก็ในการใช้งานก็ถือว่าไหลลื่นดีครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งาน ถือว่าตอบโจทย์ครับ Facebook นี่ครับ Facebook ว่าเป็นไงบ้าง นี่ครับถือว่า Facebook สำหรับพีอ่ะมันก็ใช้งานได้แบบมันก็สบายอะครับผมสำหรับพีอ่ะมันก็เพียงพอนะ นี่ครับก็ไหลลื่นครับไม่ได้มีอะไรมากมายในการใช้งานครับไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นี่ถือว่าสุดยอดครับผมสำหรับตัวนี้นะในการใช้งานครับแล้วก็การใช้ตัวตะแคงหน้าจอตะแคงไปตะแคงมามันก็โอเคครับความไหลลื่นก็ถือว่าโอเคครับต่อไปพี่จะพูดถึงเรื่องกล้องเฮ้ยว่ากล้องมันแตกต่างกันไหมนี่ครับกล้องหลัง13ล้านสำหรับพีมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายขนาดนั้นนะครับผมแต่สำหรับพีมันก็ใช้งานได้โอเคนี่ครับให้ดูเลยว่าเรื่องกล้องมันเป็นไงเนาะ นี่ให้ดูนี้เลยผม มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับก็ถือว่าเป็นกล้องหลังที่พอใช้งานได้แล้วกันครับไม่ถึงว่ากับดีมากมายอะไรครับกล้องหน้าก็เหมือนกันก็ถือว่าพอใช้งานได้พอไปวัดไปวาครับผมนี่ให้ดูให้ดูเลยปึ๊บ นี่ครับ นี่ให้ดู ก็ถือว่าพอใช้งานได้แล้วกันเนาะ ตามสไตล์แท็บเล็ตราคา rate นี้นะครับ นี่ มีไฟแฟลชด้วยนะครับรุ่นนี้ นี่ให้ดูปึ๊บ มาดูนะครับตัวนี้ แต่ skin tone ของตัว i11 Plus นะครับผมจะดูมีแบบมิติมากกว่านะครับผมกับเรื่องสีมันจะเหมือนจริงอ่ะแต่ตรงนี้สีมันจะออกอมฟ้าๆนิดนึงนะครับ เอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยถ้าเรื่องกล้องนะตัวนี้จะสวยกว่าตัว i11 Plus นะครับผม นี่จะดูดีมากกว่านะครับ นี่แต่สำหรับพี่อ่ะพี่ก็ว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผมในเรื่องกล้องหน้าก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับผมสำหรับเรื่องกล้อง นี่ครับพี่ขอสลับกล้องให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้าง นี่ครับอันนี้กล้องก็เฮ้ยตัวนี้ frame rate มันจะนิ่งดีนะครับผมสำหรับเรื่องกล้องนะครับผมแต่ contrast ของภาพครับตัว i10 Pro ตัวนี้ contrast ภาพจะดีกว่านะครับโดยรวมที่พี่ใช้งานเรื่องกล้องก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับใครใช้งานกล้องก็รุ่นไหนก็มันก็เพียงพอแหละสำหรับพี่อะ นี่อันนี้กล้องนะครับ picture ให้ดูเรื่องกล้องก่อนว่ากล้องมันเป็นไง นี่ครับปึ๊บ เห็นไหมว่าสีครับผมจริงๆอันนี้มันเป็นสีม่วงนะครับแต่อันนี้มันจะออกอมฟ้าเห็นไหมครับว่าเรื่องสีมันก็อาจจะยังไม่ได้ดีอะไรมากมายแต่มันก็พอใช้งานได้ครับอันนี้กล้องหน้าครับผม นี่ นี่ครับ ก็ใช้งานมาก็ถือว่าโอเคครับเล่นเกมต่างๆแบตก็ทั้งคู่แบตอึดจริงครับแบตอึดจริงแบตตัวนี้ยิ่งอึดครับเพราะว่าใช้หน้าจอแบบ HD Plus กับแบต 7,000 มิลลิแอมป์อ่ะมันก็สุดๆมากกับแบตอึดอ่ะ เอาตรงว่าพีใช้งานมาถือว่าเป็นตัวแท็บเล็ตที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับในการใช้งานครับ หน้าจอก็สีสันสวยงามเป็นหน้าจอแบบ IPS ทุกอย่างมันจบมันครบครับในการใช้งานเพื่อนๆแนะนำเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานจริงพีใช้งานมันประมาณ 1 เดือนนิดๆใช้มาแล้วถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่เกินคำว่าคุ้มครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้ผมสามารถกดสั่งซื้อลิงก์ของพีได้นะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นต่างๆ มันจะมีที่ลิงก์ที่พีให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ